ขอเชิญร่วมทำบุญพิธีเททองหล่อพระประธานในอุโบสถณวัดหนองใหญ่พัฒนาตำบลคอนบุรีอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาบุญใหญ่เสริมบารมีจารึกชื่อในพิธีเททองหล่อพระประธานหน้าตัก60นิ้วในวันอาทิตย์ที่11สิงหาคม2567เวลา 9:09 น.ดำเนินงานโดยอาจารย์โอเล่และทีมงาน TGS ประธานอุปถัมภ์โยมแม่โชติกาทององอาจพร้อมครอบครัวร้าน216ปากคลองตลาดโยมแม่สมจิตโลกวิทย์พร้อมครอบครัวเจ๊หมูผักเมืองหนาวตลาดสดสีเมืองราชบุรีเชิญร่วมจารึกชื่อบนก้อนทองแผ่นทองก่อนนำไปหล่อพระจองบูชาก้อนทองใหญ่ 1,499 บาทจองบูชาก้อนทองเล็ก 499 บาทจองบูชาแผ่นทองแผ่นใหญ่ 199 บาทจองบูชาแผ่นทองถวายตามกำลังศรัทธาร่วมบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีพระครูประหลัดสุวัฒนสาธุคุณเลขที่บัญชี 616-064-5919 โอนแล้วกรอกชื่อมาที่ลิงก์นี้ https://forms.gle/sz3cs4WDUCA9923H8 มีเจ้าหน้าที่ช่วยจารึกรายชื่อแทนท่านเจ้าภาพออนไลน์ทุกท่านสอบถามรับเป็นเจ้าภาพโรงทาน 061-802-6666 พระอาจารย์นาคส่งสลิปได้ที่ https://lin.ee/sknwwgq การทำบุญสร้างพระมีอานิสงส์ดังนี้เป็นที่รักของมนุษย์เทวดาทำให้เกิดในตระกูลสูงมีปัญญาเลิศมีอายุยืนร่างกายงดงามแข็งแรงตัดรอนวิบากกรรมจากหนักให้เป็นเบาจากเบาให้เป็นหายเข้าถึงทิพยสมบัติและสมบูรณ์โภคทรัพย์สมบัติ